ถ้าคุณเป็นคนรุ่นใหม่ ที่อยากประสบความสำเร็จ และรวยเร็วขึ้น ฟังวรัทภพพอดแคสต์ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ คุณได้รับหนังสือฟรีที่ผมแจกหรือยังครับ ที่ชื่อว่าเงินมาง่ายๆ ด้วยวิธีการขายของออนไลน์ สูตรลับ Warketing นะฮะซึ่งผมสอดแทรก 22 กลยุทธ์ Warketing ที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของผมเนี่ยไว้ในหนังสือ ซึ่งหนังสือเนี่ยมีเนื้อหามากถึง 357 หน้านะครับ บางท่านอาจจะบอกว่าเอ้ยไม่ชอบขายของออนไลน์นะ ผมก็อยากบอกไว้นิดนึงครับว่าถึงแม้คุณจะทำอาชีพอะไรอยู่ฮะก็ควรจะเสริมด้วยการขายของออนไลน์นะซึ่งการขายของออนไลน์เนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบนะครับที่ผมสอนไว้ในหนังสือเล่มนี้นะครับรวมทั้งกลยุทธ์เกี่ยวกับการเริ่มต้น นะครับว่าเอ้ยจะเริ่มต้นยังไงนะฮะให้มันสำเร็จแล้วก็จะทำยังไงให้มันมีความภาคเพียร มีวินัยให้มันสำเร็จไปตลอดรอดฝั่งพวกนี้นะครับหนังสือแบบ ถ้าคุณตั้งใจอ่านเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่ประมาณน่าจะสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับก็จะอ่านเสร็จนะแต่เนื้อหาสนุกสนานอัดแน่นนะฮะแล้วก็อ่านง่ายนะครับรับประกันเลยนะฮะยังไงก็ถ้าสนใจหนังสือเงินมาง่ายๆที่ผมแจกฟรีนี่นะครับ ก็ลองเข้าไปแอดไลน์ แอดวรัทภพนะครับมีแอดนำหน้าสอบถามเงื่อนไขการรับหนังสือฟรีได้ครับ สำหรับวันนี้เป็นวรัทภพพอดแคสต์ EP ที่105นะครับหรือว่า105ผมจะมาพูดในหัวข้อ ข้อดีของโควิด -19 รู้ก่อนทำก่อนสำเร็จก่อน คุณคิดว่าผมกำลังจะพูดอะไรอยู่ฮะคือโควิด -19 เนี่ยข้อเสียมันก็มีเยอะแยะมากมายถูกไหมฮะแต่ปกติแล้วเนี่ยไอ้ข้อเสียไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแพร่ระบาดที่รวดเร็วนะครับแพร่ระบาดง่ายนะฮะแล้วก็กระทบไปถึง เศรษฐกิจโดยภาพรวม ของประเทศไทยนะผมจะพูดเฉพาะของประเทศไทยแล้วกัน แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับที่มันเป็นจุดเล็กๆที่ผมคิดว่าคุณเองก็รู้แหละ นะแต่อาจจะยังไม่ใส่ใจกับมันเท่าไหร่นะครับก็คือเมื่อโควิด -19 ระบาด มีสิ่งบางสิ่ง ที่มีอัตราเร่งสูงมากครับก็คือการบริโภคออนไลน์นะฮะการบริโภคในที่เนี้ยผมรวมให้ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับการบริโภคนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริโภคสื่อนะครับ บริโภคใช้บริโภคได้ไหมต้องใช้คำว่าเสพดีกว่านะถ้าเป็นสื่อนะเดี๋ยวจะบอกว่าสื่อมันกินได้ยังไงนะฮะ ก็คือการเสพสื่อก็คือการบริโภคอย่างหนึ่งนั่นแหละนะบริโภคการไม่ใช่เป็นอาหารนะแต่ว่าบริโภคจากทางหูจากการฟังจากการดูนะครับ สื่อก็จะเร่งนะครับทำให้คนต้องมาเสพทางออนไลน์กันมากขึ้นพอเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับคนก็จะมาหันบริโภคหรือว่าเสพสื่อทางออนไลน์มากขึ้นกว่าเดิมนะฮะซึ่งสมมติว่าก่อนหน้านั้น การเติบโตของการเสพสื่อออนไลน์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการดู YouTube นะครับการฟังพอดแคสต์แบบนี้นะฮะหรือว่า จะเป็นเรื่องของการ ดูข่าวเลยแหละข่าวทางเว็บไซต์ของที่เป็นทำสื่อเกี่ยวกับข่าวโดยตรงนะครับก็จะเข้ามาออนไลน์เร็วกว่าเดิมไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าคนก็ขี้เกียจออกไปข้างนอกนะมันอันตรายถูกไหมฮะรวมทั้งการซื้อของอีกนะซื้อของเนี่ยค่อนข้างจะเห็นได้แบบว่าชัดมากๆเพราะว่ามันเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยนะช่วงโควิดเนี่ยเพราะว่าถ้าเป็นสื่อพวกเนี้ยมันก็แบบว่าเอ้ยฟังได้ฟังก็ได้ไม่ฟังก็ได้ถูกไหมฮะดูก็ได้ไม่ดูก็ได้ใช่ไหมฮะถึงแม้ว่าไม่ออกจากบ้านก็ไม่ดูก็ได้ถูกไหมฮะ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเป็นของเนี่ยมันต้องใช้ไงฮะของมันต้องใช้อยู่ตลอดดังนั้นเมื่อออกจากบ้านไม่ได้เพราะว่าตามห้างตามอะไรมันก็คนมันเยอะใช่ไหมครับมันทุกคนก็กลัวแหละผมเองก็กลัวนะครับดังนั้นก็คือต้องซื้อออนไลน์ นะฮะคนซื้อไม่เป็นก็จำเป็นต้องฝึกตัวเองให้ซื้อให้ได้นะครับ บางทีซื้อไม่เป็นก็ลองไปถามคนอื่นที่ซื้อเป็นว่าเอ้ยทำยังไงสอนหน่อยถูกไหมฮะอาจจะขอให้เพื่อนสอนนะครับหรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนบ้านที่เขาซื้อเป็นนะครับหรืออาจจะเป็นลูกเป็นหลานนะครับสุดท้ายแล้วถ้าฝึกไปฝึกมาแล้วก็ยังไม่เป็นก็จะฝากคนอื่นซื้ออยู่ดีฮะมันก็เป็นเรื่องอย่างนี้จริงๆอยู่แล้วนะครับซื้อไม่เป็นก็ฝากข้างบ้านซื้อฝากพี่ฝากน้องซื้อนะครับฝากเพื่อนซื้อเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับมันเร่ง เร่งเร็วมากๆเลยดังนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะบอกเนี่ยว่าคุณรู้ก่อน ผมก็เลยจะบอกว่าคุณรู้ก่อนเนี่ยซึ่งตอนนี้สมมติว่าคุณยังไม่รู้แล้วคุณรู้ตอนนี้เพิ่งมาสังเกตนะครับก็คือรู้ก่อนแล้วหรือใครบางคนรู้ก่อนที่จะฟังผมแล้วก็คือรู้ก่อนแต่ปัญหาคุณทำก่อนไหมปัญหาที่เกิดขึ้นคุณทำก่อนไหมฮะคุณไปทำอะไรเกี่ยวกับออนไลน์ยังคุณได้ ทำสื่ออะไรหรือเปล่านะฮะคุณทำสื่อบนโลกออนไลน์หรือเปล่านะครับคุณทำเสียงแบบที่ผมทำแบบนี้หรือเปล่าพอดแคสต์แบบนี้นะหรือว่าคุณทำวิดีโอทาง YouTube หรือเปล่าคุณทำคลิปสั้นๆนะฮะ1นาทีทาง TikTok ไหมหรือว่าคุณไปให้คอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาบน Facebook หรือเปล่านะฮะคือ เครื่องมือต่างๆที่เกี่ยวกับออนไลน์พวกนี้ที่จะสามารถทำสื่อได้แบบฟรีๆนั้นน่ะมันก็มีเต็มไปหมดอย่างที่ผมบอกนะก็มีอยู่ 5-6 อย่าง นะครับที่ฟรีแล้วก็ได้ผลค่อนข้างเยอะซึ่งหลังๆมา Facebook ก็ค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนะเวลาที่จะทำนะครับเพราะว่าก็คุณคงเห็นคนแชร์นะ Facebook ปิดกั้น บางคนก็ไม่รู้อะไรคือปิดกั้นอะไรนะฮะยิ่งคนทำเพจนะครับที่ไม่ใช่ Facebook ส่วนตัวที่เป็นเพจที่แบบว่าเป็นการทำอะไรสักอย่างหนึ่งหน้าร้านอะว่าง่ายๆมันเหมือนหน้าร้านอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าเป็นขององค์กรหรือของบริษัทหรือว่าอะไร ที่แบบว่าบางทีขายของบางทีทำเป็นสื่อ บางทีทำเป็น จุดให้ความรู้หรือว่าอะไรก็ตามนะฮะจากเมื่อก่อนสมมติว่าเป็น 100% ที่คนเห็นเวลาโพสต์ลงไปก็จะลดลดลดลงมาเรื่อยๆจนปัจจุบันนี้ก็คือน่าจะไม่ถึง 5% แล้วนะที่เวลาคุณโพสต์ไปแล้วคนที่ติดตามจะเห็นนะก็เหตุผลผมก็คงไม่พูดไว้ในนี้นะครับก็คือมันก็เป็นการ บริหารเกี่ยวกับเพจของ Facebook นั่นแหละนะเนื่องด้วยก็อยากให้เพจที่มีประโยชน์เนี่ยคนก็จะไปกดเขาเรียกว่าจะไปกดให้เห็นก่อนอยู่ดีนะแต่ค่าเขาเรียกว่าอะไรค่าที่มันเป็น default หรือว่าค่ามาตรฐานมันก็จะแบบว่าเห็นบ้างไม่เห็นบ้างก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับสุดท้ายก็อยากจะให้เร็วก็ต้องโฆษณานะก็ต้องให้ สร้างรายได้กับ Facebook นะครับ ไม่เป็นไรแหละนะคุณทำหรือยังอ่ะก็คือถึงแม้ Facebook จะเป็นอย่างนี้ก็ยังดีกว่าไม่ทำนะเพราะคนก็จะเสพสื่อออนไลน์มากขึ้นทีนี้ถ้าเป็นขายของล่ะฮะไอ้ตรงขายของเนี่ย ปกติแล้วนะคนทาง Facebook เองเขาก็ขายของก็มีคนขายเยอะนะครับแต่ว่าผมบอกตรงๆเลยว่าบางทีมันก็จะสู้ไปขายใน Lazada และ Shopee ไม่ได้ นะครับเพราะว่า Lazada และ Shopee เนี่ย ถ้าคุณเคยซื้ออยู่แล้วเนี่ยมันจะมีช่องค้นหาคุณหรือว่าคุณไม่เคยซื้อนะคุณดาวน์โหลดแอปมาเลยแอปทางมือถือนะครับ Lazada กับ Shopee เนี่ยสองแอปเนี่ยก็คือเป็นคู่แข่งกันอยู่อันดับ1อันดับ2เบียดกันไปเบียดกันมานะฮะพอเข้าหน้าแรกปุ๊บมันจะมีข้างบนน่ะช่องข้างบนสุดเลยให้พิมพ์ คำค้นหาสินค้าที่คุณต้องการเช่นคุณพิมพ์คำว่าอะไรดีแก้วน้ำคุณพิมพ์แก้วน้ำมันก็จะออกมาเต็มไปหมดนะครับก็หมายความว่าอะไรก็พอโควิดปุ๊บคนอยากได้อะไรคนก็พิมพ์เข้าไปซื้อได้ไงฮะแต่ถ้าเป็น Facebook เนี่ยลองพิมพ์คำว่าแก้วน้ำสิ มันจะไม่มีให้เลือกอย่างนั้นมันจะเป็นแบบว่าเป็นเพจเป็นอะไรก็ไม่รู้นะเป็น Marketplace หรือว่าอะไรก็คือไม่ค่อยสะดวกในการซื้อของเท่าไหร่ นะฮะ Facebook เนี่ย มันจะเป็นลักษณะเหมือนการทำการตลาดให้คนที่ยังไม่ได้ต้องการเนี่ยเกิดความต้องการขึ้นมา นะครับเช่นอาจจะเป็นสินค้าใหม่หรือว่าอะไรแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสินค้าที่คนต้องการอยู่แล้วเนี่ยขายทาง Lazada Shopee ได้ประโยชน์มากกว่าหลายเท่ามากกว่าหลายสิบเท่าหลายร้อยเท่านะฮะเพราะคนตรงเข้าไปหาอยู่แล้วไงทีนี้อย่างที่ผมบอกฮะคุณทำหรือยังฮะถ้าคุณจะทำสื่อคุณทำหรือยังคุณจะขายของคุณทำหรือยังฮะ พอคุณทำมันหมายความว่าไงสูว่าคนที่ยังไม่รู้คุณทำก่อนคุณได้เปรียบก่อนแน่นอนนะครับเพราะว่า ทำปุ๊บไม่ได้บอกว่าจะสำเร็จในทันทีมันต้องใช้เวลานะครับทุกอย่างมันจะมีเวลาของมันนะยิ่งถ้าเกิดว่าคุณ ไม่เคยขายของมาก่อนไม่เคยทำสื่อมาก่อนเนี่ยนะฮะแล้วเริ่มต้นใหม่นอกจากที่คุณจะต้องรู้วิธีการทำการตลาดเกี่ยวกับสื่อของคุณหรือว่าการขายของบน Lazada Shopee แล้วคุณยังต้อง ไปรู้ว่าเฮ้ยฉันต้องถ่ายรูปยังไง ฉันต้องถ่ายคลิปยังไง ฉันต้องเขียนข้อความยังไงให้ดึงดูดลูกค้าคือมันจะหลายอย่างเพิ่มขึ้นมานะครับแต่ สุดท้ายแล้วมันก็ยังดีกว่าคุณไม่ทำ ถูกไหมฮะคุณทำก่อนได้เปรียบแน่นอนนะครับคุณน่าจะพอเข้าใจแล้วนะว่าโควิด -19 เนี่ยมันเร่งความเร็วของออนไลน์เพิ่มมากขึ้น มากๆนะครับคุณรีบทำตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะ ขายของใน Lazada หรือว่า Shopee เนี่ยนะฮะให้ ได้ยอดขาย1ล้านบาทต่อเดือนขึ้นไปผมมีอบรมออนไลน์ฟรีนะครับ ก็คือจะใช้กลยุทธ์ Marketing ของผมเนี่ยแหละนะครับในการทำยอดให้ถึง1ล้านบาทต่อเดือนขึ้นไปนะฮะ ซึ่งกลยุทธ์ Marketing เนี่ยจะทำให้คุณแบบว่าถึงแม้ว่าคุณมีเงินทุนน้อยนะฮะไม่เคยขายของออนไลน์ไม่เก่งคอม นะครับหรือแม้กระทั่ง กลัวว่าคู่แข่งจะเยอะนะครับเพราะคนก็จะเข้าไปเยอะขึ้นถูกไหมฮะหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนคนจีนเข้ามาขายเองเนี่ยนะเหมือนที่คุณได้ยินหรือว่าได้อ่านสื่อว่าเอ้ย คนจีนเข้ามาขายเองใน Lazada ที่ประเทศไทยเลยนะกลยุทธ์นี้ก็จะทำให้คุณ สู้กับทุกสิ่งได้หมดซึ่งคุณอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันจะสู้ได้ไงนะคำตอบมันอยู่ที่อบรมออนไลน์ฟรีของผมนะครับคุณสามารถ แอดไลน์แอดวรัทภพมีแอดนำหน้านั่นแหละนะฮะคือเข้าไปสอบถามอาจจะเขียนคำว่าอบรมออนไลน์ฟรีก็ได้นะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่หรือว่าอาจจะเป็นแชทบอทนะที่เป็นตัว AI คอมพิวเตอร์ตอบให้แล้วคุณสามารถเข้าลิงก์ไปอบรมออนไลน์ฟรีได้นะครับซึ่งอบรมออนไลน์ฟรีเนี่ย มีเนื้อหายาวถึง2ชั่วโมงนะคุณหาเวลาดูนะครับแล้วก็จะได้ประโยชน์กับมัน นะฮะ โอเคครับสำหรับพอดแคสต์ EP 105 ก็จบลงเท่านี้นะครับถ้าที่ไหนนะครับสามารถ รีวิว5ดาวให้ผมได้ก็รบกวนรีวิวให้หน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำต่อไปแล้วก็ถ้าอยากฟังพอดแคสต์แบบไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ทางทุกๆที่นั่นแหละนะครับก็ถ้าเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เขาเห็นเขาจะส่งหัวข้อให้ผมมาทำพอดแคสต์เองครับ สำหรับวันนี้ก็จบลงเท่านี้นะครับผมขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จและรวยเร็วขึ้นดังปณิธานที่ผมตั้งใจไว้ครับแล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับกับ Podcast EP ที่106ครับสวัสดีครับ